นิทานธรรมะ กลับตาลปัตร โดยพระอาจารย์ประสงค์ ปริปุณโณ เรื่องแฟนทั้งสี่ มีคนคนหนึ่ง เขามีแฟนอยู่ทั้งหมด4 คน วันหนึ่ง เขาถูกตัดสินประหารชีวิต ก่อนตาย เขาขอกลับไปลาแฟนทั้งสี่ของเขาก่อน เมื่อกลับถึงบ้าน เขาก็ถามแฟนทั้งสี่ของเขาว่า ตอนนี้ฉันถูกตัดสินประหารชีวิตแล้ว ภายใน7 วันนี้จะต้องตาย ถ้าฉันตาย เธอจะตายตามฉันไปด้วยไหม แฟนคนที่สี่ คนที่เขารักมากมายมหาศาล สุดชีวิต ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา เขาก็จะไปคลุกอยู่กับแฟนคนที่สี่ กระทั่งกลางคืน หลับยังฝันถึง ตอบเขาว่า no way ถ้าตายเมื่อไหร่ ฉันมีใหม่ทันที พอได้ยินคำนี้ เหมือนสายฟ้าฟาดลงมากลางใจ พูดอย่างนี้ได้อย่างไร เขารู้สึกเสียใจมาก แฟนคนที่สาม คนที่เขารักมากมาย อยากได้อะไรหาให้หมด ตอบว่า no way ตายเมื่อไหร่ เราจบกัน เขานึกวาบเข้ามาในใจว่า ตัดบัวยังเหลือใย น้องตัดน้ำใจ น่าจะมีเมตตา นี่ไม่มีเยื่อใยอะไรเลย ตายแล้วจบกัน แฟนคนที่สอง รัก แต่ก็ทะเลาะกัน ตีกันบ้าง แต่ก็ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง ตอบว่า no way ถ้าตายเมื่อไหร่ ไม่ตายตาม แต่จะซื้อโลง แล้วทำบุญไปให้ เขารู้สึกเสียใจ ว่าทุกครั้งเคยแก้ปัญหาให้ เที่ยวนี้ทำไมไม่พูดถึงการแก้ปัญหาเลย เขารู้สึกหมดอาลัยตายอยาก หันไปหาแฟนคนที่หนึ่ง คนที่อยู่กันมานาน แต่เขาก็รู้สึกเฉยๆกับแฟนคนนี้ ปีหนึ่งจะคิดถึงแค่ครั้งหรือสองครั้ง ตอบว่า ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะหาทางช่วย ทุกวิถีทาง แต่ถ้าช่วยไม่ได้ ถ้าตายจะตามไปรับใช้ พอเขาได้ยินแค่นั้น เขารู้สึกสลดใจ วูบขึ้นมาว่า เฮ้ย แฟนคนที่หนึ่งนี้ เราไม่ได้สนใจเขาเลย แต่น้ำใจที่เขาตอบมา มันน่าสรรเสริญมาก เขารู้สึกละอายใจ ตัวเอง อยากแก้ตัว แต่ก็สายเสียแล้ว ในที่สุด เขาก็ถูกประหารชีวิต แฟนทุกคนทำตามที่ตัวเองพูดหมด ท่านบอกว่า ทุกคนที่เกิดมาในโลก ต่างมีแฟนกันคนละ4คนทั้งหมด แม้บางคนบอกว่ารักเดียวใจเดียว ก็โรเนียวไว้4เหมือนกัน แฟนคนที่4คนที่เรารักมากมายมหาศาล เปรียบเสมือน ทรัพย์สินเงินทอง ถึงเวลาตาย เราเอาไปไม่ได้ เขามีใหม่ทันที ไม่ว่าจะเป็นสังหาริมทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์ก็แล้วแต่ บางทียังไม่ทันตาย ก็เตรียมมีใหม่แล้ว พ่อแม่ป่วยไปนอนโรงพยาบาล ยังไม่ทันตาย ลูกหลานมันเข้าไปแล้ว นั่น ที่ตรงนั้น ยกให้หนูเถอะ ช่วยเซ็นมาเลย เงินที่เราฝากไว้ในธนาคาร ชื่อของเราแท้ๆ พอตายปั๊บ ก็ไม่ใช่ของเราแล้ว แม้แต่บ้าน ซึ่งเป็นโฉนดที่ดิน ชื่อของเรา พอเราตาย เขายอมให้เรานอนในบ้านไหม ไม่ยอมนะ เขาพาเราไปนอนวัดแทน แค่นั้นไม่พอ กลัวเราจะกลับไปวุ่นวาย ก็เอาสายสิญจน์มาล้อมรอบบ้าน หรือเพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง หนักยิ่งขึ้น ก็ไปเอาทรายเสกบ้าง ข้าวสารเสกบ้าง มาสาดไว้รอบบ้าน ห้ามเข้า เพราะ ฉะนั้น โยมจำไว้ให้ดีนะ ตรงนี้ ทรัพย์สินที่มีอยู่ ถึงเวลาตาย เอาไปไม่ได้เลย เขาจะมีใหม่ ทันที ทั้งที่ เป็นชื่อเรา แฟนคนที่สาม เปรียบเสมือนร่างกายของเรา เรารักเขา อยากกินมันๆ จัดให้ อยากได้เสื้อผ้าแบบไหน รองเท้าแบบไหน ต่างหู แหวน นาฬิกา จะเอาอะไร ผมจะตัดทรงไหน หาให้หมด หมอบอกให้ออกกำลังกาย แต่มันบอกว่า ขี้เกียจ เราก็จัดให้ ตื่นเช้า มันควรจะลุก แต่มันล้มลงไปนอนต่อ เราก็จัดให้ ตามใจเขาทุกอย่าง แต่ว่าตายเมื่อไหร่ ก็จบกันแค่นั้น กายกับใจ พอลมหยุด ไฟในร่างกายก็ดับ พอไฟดับ น้ำในร่างกายก็เน่า พอน้ำเน่า ดินก็พัง มันจบกัน แค่นั้น แฟนคนที่สอง เปรียบเสมือนพ่อแม่ สามี ภรรยาพี่น้อง ญาติ เพื่อนฝูงลูกหลาน เหลนโหลน เราตายเมื่อไร เขาซื้อโลง แล้วก็ทำบุญให้ ส่วนแฟนคนที่หนึ่ง เปรียบเสมือน บุญกุศลที่เราทำไว้ ท่านบอกว่า ยศและลาภ หาไป มิได้แน่ เว้นเสียแต่ ต้นทุน บุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน แม้ร่างตน เขายังเอา ไปเผาไฟ สรุป ข้อคิดสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ทรัพย์สินเงินทอง ส่งเราได้แค่โรงพยาบาล อันนั้นก็คือแฟนคนที่สี่ ญาติพี่น้อง ส่งเราได้แค่เพียง เชิงตะกอนหรือหลุมฝังศพ นั่นก็คือ แฟนคนที่สอง ก็มีแต่แฟนคนที่หนึ่ง ที่จะติดตามเราไป นั่นก็คือ บุญกุศล แต่เราคิดถึงเขา น้อยมาก แค่ปีละครั้งสองครั้ง ก็คือวันปีใหม่ กับวันเกิดตัวเอง หรือวันที่สำคัญสำคัญเท่านั้น บางคน จะทำบุญ ก็นู่นน่ะ ปีใหม่ นึกว่าพระฉันวันเดียว คือวันปีใหม่ นอกนั้น ท่านภาวนาไม่กินอะไรเลย ปีใหม่ บิณฑบาตที ได้มา5 เข่ง ศิษย์วัด เอาไข่เค็มมา ขว้างหัวกันเล่น ผ่านไป1 เดือน ไข่เค็มลูกหนึ่ง แบ่งเป็น4 ส่วน ตรงนี้ ก็น่าเห็นใจ แต่ที่พูดให้ฟังตรงนี้ ไม่ได้หมายความ ว่าการบำเพ็ญบุญต้องไปใส่บาตรเพียงอย่างเดียวนะ ทำบุญกับพระอรหันต์ของเราก็ได้ นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ การทำบุญไม่ได้หมายความว่าต้องทำกับวัด ทำกับพระ หรือที่วัดเท่านั้นนะ ยังมีบุญอีกมากมายที่เราสามารถทำได้ พระพุทธเจ้าท่านแบ่งออก เป็น10 ประการด้วยกัน บุญที่ต้องเสียสตางค์ก็มีอยู่ข้อเดียว คือข้อการให้ทาน แล้วข้อทานก็ยังแบ่งออกเป็นวัตถุทาน อภัยทาน แล้วก็ธรรมทาน ส่วนบุญอีก9 ข้อเป็นบุญฟรีๆ คือ บุญกริยาวัตถุ10ก็มี ทานคือการให้ ศีลคือการรักษาศีล ภาวนา การอบรมจิตใจ อัปปจายนะ การอ่อนน้อมถ่อมตน เวยาวัจจะ การช่วยเหลือผู้อื่น ปฏิทานะ การแผ่ ส่วนบุญ ปัตตานุโมทนา การอนุโมทนาบุญ ธรรมสวนะ การฟังธรรม ธรรมเทศนา การแสดงธรรม ทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ถูกต้อง ดีงาม ถ้าโยมอยากทราบรายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มเติม ก็แนะนำให้ไปเปิดหนังสือ นวโกวาท อ่านกันดูก็แล้วกัน ขอให้จำไว้ว่า พุทธศาสนาเปิดกว้าง ไม่มีสตางค์ก็สามารถทำบุญได้ เจริญพร เห็นไหมคะ บุญทำง่าย ไม่ต้องเสียสตางค์ก็ทำได้ เริ่มง่ายๆ จากการนั่งดูลมหายใจ คือการภาวนา เท่านี้ก็ได้บุญแล้วนะคะ